ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สวนลิ้นจี่บ้านซับเปิบตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ถือว่าเป็นสวนลิ้นจี่แห่งแรกและแห่งเดียวในพื้นที่ซึ่งสามารถปลูกจนได้ผลผลิตและสามารถเก็บขายได้สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวโดยเฉพาะในปีนี้สภาพดินฟ้าอากาศมีความเหมาะสมทำให้ผลผลิตลิ้นจี่ออกมาลูกดกเต็มต้นและมีราคาดีแม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาดก็ตามจึงเดินทางไปตรวจสอบที่สวนลิ้นจี่บ้านซับเปิบหมู่ที่ 3 ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางสาวิตรีวันคอยท่าเจ้าของสวนเปิดเผยว่าเดิมทีตนเองมีอาชีพทำไร่ข้าวโพดซึ่งเป็นพืชเชิงเดี่ยว จะต้องมีการลงทุนและการเพาะปลูกใหม่ทุกปีจึงตัดสินใจแบ่งเป็นพื้นที่ราว3ไร่เศษทำการปลูกลิ้นจี่ซึ่งเป็นไม้ผลกว่า40ต้นโดยปลูกมานานกว่า20ปี ซึ่งที่ผ่านมาบางปีก็ได้ผลผลิตน้อยบางปีก็ได้ผลผลิตมากขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศที่เหมาะสมโดยปีนี้พบว่าอากาศเอื้ออำนวยทำให้ลิ้นจี่ในสวนให้ผลผลิตดกจนเต็มต้นและเมื่อพร้อมเก็บจำหน่ายจึงได้ถ่ายรูปลงโซเชียลปรากฏว่ามีพ่อค้าแม่ค้าติดต่อมาสั่งซื้อสั่งจองและนำรถมาขนกันถึงที่หน้าสวนจนผลผลิตกว่า 1.5 ตันไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคแม้ว่าจะอยู่ในช่วงโควิด -19 ระบาดก็ตามประกอบกับปีนี้ราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาโดยขายส่งหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ30 บาทขายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ 35-40 บาท